บ่ได้ยินหยังเลยย่าเขาจะให้เรียน
โอ้ยของแท้วะที่นี่ ว่าน่ะ เจอของแท้40ดีกรี สุดยอด เห็นว่านี่กกหางนี่ กกหางซ้ำใดนี่
เดี๋ยวได้เล่นได้กินข้าวกันบัดนี้เขาจะกินอีกมอดเนี่ยมอดไม่กินแล้วล่ะ
สุดยอดเลย ปลาไหลปลาปลาไหลปลา ปลาไหลปลา
ไอ้น้องมาจังไหนเจ้ากินเบิดผู้เดียวทีนี้
โอ้ยกินผู้เดียวจ้างก็ว่าเบิด
อันลูกเมียก็บ่กินน้ำกล้าซื้อมากินผู้เดียว ซื้อปูซื้อปลาลูกหลานก็ยังจะได้กินน้ำ
แม่น
แม่นบ่ล่ะเจ้าว่า
ร้อยเดียวข่อยว่าพ่อซื้อไตวาพุ่นแล้วนี่
ก็ซื้ออยู่เขาเอาไม่ไปกินน้ำก็จะได้ไปกินเบิด
ดีนะข่อยมาพ่อนี่
บุญปากเลย
สม <laughs> บุญปากข่อยเลยเนี่ย <laughs> นี่นะกกหางกกหาง เออ สุดยอดสุดยอด ใส่กับเหล้าขาว
ไปย่างก็บ่กล้ากินก็ไปย่างไปเลยล่ะ
เปื่อยเลยเขาก็ต้มไก่ ต้มไก่มาแลกยังบ่เอาเลย
อ้าวพอแล้วทีนี้